‘เห็ดเผาะ เชิญยิ้ม’ เผยเหตุทิ้งอาชีพดาราตลก ชีวิตต้องสู้สำหรับศิลปินตลกดัง ‘เห็ดเผาะ เชิญยิ้ม’ ที่ก่อนหน้านี้เล่าว่าเจอวิกฤตธุรกิจพังจนติดหนี้มากมาย แต่ล่าสุดหลังจากเธอนั้นตัดสินใจไปทำงานที่อเมริกา และได้รับวัคซีนก็ออกมาเผยกับสื่อว่า เรื่องการปักหลักอยู่ที่นั่นต้องรอการตัดสินใจอีกที หลังจากเป็นข่าวดังประเด็นใหญ่ไปก่อนหน้านี้สำหรับ ‘เห็ดเผาะ เชิญยิ้ม’ ศิลปินตลกชื่อดังที่พูดได้เต็มปากว่า ชีวิตจริงนั้นไม่ได้ตลกอย่างที่คนมองเบื้องหน้า เธอนั้นเผยว่าธุรกิจที่ทำอยู่นั้นเจ๊งทั้งหมด และยังเป็นหนี้ก้อนโต ทั้งบ้านและรถก็โดนยึด แต่ทว่าตามข้อมูล ศิลปินตลกคนดังเพิ่งตัดสินใจบินลัดฟ้าขอไปสู้ต่อที่อเมริกา ซึ่งเธอได้มีรุ่นพี่ที่สนิทอยู่ที่นั่นได้ยื่นมือเข้ามาช่วย แถมเธอได้รับวัคซีนป้องกันโควิดครบแล้วด้วย ‘เห็ดเผาะ เชิญยิ้ม’ ได้เปิดเผยถึงกรณีตัดสินใจบินไปอเมริกา เพื่อช่วยรุ่นพี่ที่สนิทที่อยู่นั้นว่า รุ่นพี่คนดังกล่าวนั้นได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารไทย จึงชวนเธอมาทำงานด้วยในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่ต้องดูแลคนข้างหลัง จึงอยากรีบหาทำงานส่งเสียทางบ้าน ยังเล่าต่ออีกว่าเรื่องการตัดสินใจที่จะปักหลักอยู่ที่อเมริกา ต้องศึกษาข้อมูลและตัดสินใจอีกที เพราะหลากหลายปัจจัยอย่างเรื่องภาษาและความรู้ การทำธุรกิจแม้จะชอบทำแต่ก็กังวล เพราะเคยขาดทุนมาแล้ว แต่ส่วนตัวเห็ดเผาะบอกว่าก็ชอบทำอาหาร จึงตัดสินใจทิ้งงานเมืองไทยและบินลัดฟ้า